อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีเช่นเคยนะครับ อยู่กับโบ้ช่วงล่างเหมือนเคยนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่ว่าเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับ พอดี มันยัง ไม่ไม่เสร็จเสร็จแต่มันค่ำแล้วนะครับ มันเลยเวลาลง ผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปต่อนะครับอ่ะมาดูอีกคัน นะครับเอ่อเป็นอะไรกันมาถึงได้เข้ามาในในตรงนี้นะครับ อาการอันดับแรกเนี่ยรถมันมีปัญหาเรื่องเกียร์ค้างนะครับ เข้าเกียร์อื่นไม่ได้ นะครับ มันเข้าได้แต่เกียร์อะไรก็ไม่รู้แหละเออเข้าเกียร์แล้วปลดไม่ได้นะครับ ตอนแรกอะคิดในใจอยู่ว่าน่าจะเป็นแผ่นคลัตช์ระเบิดนะครับ แผ่นคลัตช์ระเบิด แผ่นคลัตช์เสีย ตีนผี ลูกปืนคลัตช์ตายอะไรประมาณนี้ฮะแต่อันนี้ยังคร่าวๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้ยกเกียร์ลงนะครับ เกียร์แคนเตอร์นะครับรถอันนี้เป็นแคนเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ข้างๆนี่ เป็นยี่ห้อมิตซูนะครับแคนเตอร์นะครับ คือเกียร์สมัยนี้ ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะเป็นการดัดแปลงนะครับ เป็นการดัดแปลงเกียร์เนี่ยในความที่ถอดออก แล้วก็ใส่เนี่ยมันจะลำบากเพราะหนึ่ง อันนี้ยังถือว่าง่ายนะครับ อันนี้ยังถือว่าง่าย มันมีบางรุ่นคันนั้นที่เคยถอดเอ่อเคยเคยยกลงจะลำบากกว่านี้ อันนี้ยังถือว่าถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่แต่ว่าง่ายหรอกเพราะว่าน็อตมันจะฝัง คือมันมันน็อตมันไม่ได้แบบ เป็นน็อตเกลียวปล่อยไง มันมีตัวเมียอยู่ด้านในนะครับ มันก็จะลำบากนิดนึง อันนี้ยังไม่ไม่แน่ใจ อันนี้เป็นเครื่องแคนเตอร์เกียร์ฟูโซนะครับ ฟูโซนี่ครับ ปกติเขาจะเล่นเกียร์ล็อกกัน ปกติก็จะมีเกียร์ล็อก แต่ถ้าเป็นเกียร์ฟูโซเนี่ยมันมันมีแบบระบบห้าเกียร์กับหกเกียร์ก็มีนะครับ ก็ใช้ได้หมดนะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเล่นเกียร์อ่าอีซูซุกันนะครับ เกียร์ล็อกกี้ เกียร์ล็อกเขาเรียกเกียร์ล็อก นะครับ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะทำให้มันมีคลัตช์ก่อนแล้วจะได้ลองว่าเออรถมันเป็นอะไรอีท่าไหนนะครับ แต่ด้วยความที่มันรั่วทั้งบนและล่าง รถคันนี้มันไม่ค่อยได้ขับนะครับ โดยความที่เจ้าของรถเนี่ยไม่ค่อยได้ขับสักเท่าไหร่ ก็จะจอดซะมากกว่า ก็จะขับอยู่แค่คันสองคัน คันนี้ก็จะจอด ด้วยความที่จอดนานๆเนี่ย ปั๊มคลัตช์มันก็ขึ้นสนิมนะครับ ขึ้นสนิมแล้วก็ไปเหยียบอีกทีย้ำอีกทีกับไปวืดเลยทีนี้นะครับรั่วบนแตกล่าง พูดง่ายๆรอบนี้เปลี่ยนลูกยางไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งกระบอกนะครับ เปลี่ยนทั้งกระบอกเลยก็ต้องทำใจเอา นะครับ อันนี้รอยรอยพวกผมมาตัดเอง อันนี้คันนี้ผมถอดบ่อยมากเมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้เขาจะขวางนะครับ อันนี้ผมเป็นคนตัดให้ตัดเว้านะครับ เพื่อให้เกียร์เอาเกียร์ลงยกลงได้ แล้วก็ถอด ฝาเกียร์ได้ง่ายขึ้น แต่บอกไว้ก่อน ถ้าวางอย่างเงี้ยถอดยากนะครับอ่าถอดยากเพราะบางทีมันเคยมีเกียร์ค้างเหมือนกัน รถพวกนี้เกียร์เกียร์ค้างบ่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร นะฮะอันนี้ก็คร่าวๆแล้วตอนนี้ถอดปั๊มคลัตช์ล่างกับปั๊มคลัตช์บนนะครับ ออกไปซื้อก่อน แล้วก็จะได้เอามาใส่แล้วจะได้ลองว่าเออมันเป็นเพราะ ปั๊มคลัตช์หรือเปล่า หรือมันเป็นเพราะที่แผ่นคลัตช์หรือเปล่า เพราะว่ารื้อลงมาแล้วมันไม่เสียแล้วมันเสียเวลา นะครับ มันมันเสียเวลาก็เลยอยากจะทำให้มันมีคลัตช์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อย อลองดู มันเป็นหรือเปล่า เพราะถ้ามันเป็นที่คลัตช์ คลัตช์บนคลัตช์ล่างเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการดูแลมันก็ไม่ก็ไม่มากนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าโยกเกียร์ลงมา เนี่ยแล้วมันไม่มันไม่ได้เสียเนี่ยมันมันคนละเรื่องกันไงมันต้องลองก่อนนะครับลองก่อน อืมแล้วมันมีคันหนึ่งวันนี้นะครับ ออกไปแล้วออกไปแล้ว ของทีมงานทางสำลีเมืองสุรินทร์นะครับได้เข้ามา ใคร ฝากถึงสำลีเมืองสุรินทร์ด้วยใครที่บอกว่าปั๊มให้อะไรนะปั๊ม power มันเสีย มันไม่ได้เสีย ปั๊ม power เก่านอกของแท้ติดเครื่องมามันไม่ได้เสียแต่มันเสียที่เกียร์ฝาก เกียร์ฝากมันชิดเกินไป เขาเล่นให้ถอดปั๊ม power ออกเลยผมก็ถอดตามที่เขาบอกนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยแต่ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าอ่าต้องขอโทษด้วยเพราะว่าหนึ่งก็คือทำเสร็จปั๊บลองรถเอาออกเลยนะครับแต่ตั้งแต่เช้าแล้วนะ เอ่อทำตั้งแต่เช้าเพิ่งเสร็จเมื่อตอนอ่าตอนห้าโมงเย็นประมาณนี้แหละครับ จริงๆแล้วเสียงมันออกมาจากเกียร์ฝาก นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับรถเนี่ย ถ้าฟังเสียงไม่ออกตายเลยบอกไว้ก่อนนะครับถ้าจะซ่อมถ้าจะอะไรมันถ้าฟังเสียงไม่ออกคือ งมเหมือนงมเข็มใน ในในไม่ต้องมหาสมุทรหรอก ในบ่อปลาก็ได้อ่ะพูดง่ายๆจมโคลนไปเลยเออประมาณนี้ เออ อันนี้ก็ลอยล้อนี่ออกไปแล้วออกไปเมื่อสักสักสักครู่เนี่ยนะฮะ มันมีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คืออะไรดี คือเสียงมันคล้ายปั๊ม power แหละอ่าปั๊ม power เลย แต่ทีนี้พอเปลี่ยนออกมาแล้วเราก็ไม่ได้ลองเพราะเขาเขาบอกว่า เออเห็นฟังกันมาแล้วว่าเออเป็น power เนาะเป็น power เราก็ไปถามว่า power หนักไหม แต่ว่าหอนบอกว่าหอนหอนมันหอนอื้อกันแหละพอใส่แล้วลองเรียบร้อยแล้ว มันดังอีกนะครับแต่มันไม่ดังข้างหน้าหรอกมันดังในเกียร์อ่าก็เลยทำการรื้อนี่ ปั๊มปั๊มน้ำมันยังอยู่เลยปั๊มไอเนี้ยไอตัวปั่นนี่อยู่เลยเพิ่งทำเสร็จไปนู่นไอคันนู้นนู่นที่ปั๊ม power พัง นะครับจริงๆไม่สมควรจะพังแต่น้ำมัน power มันแห้งมันเลยดัง นะครับแต่ถ้าเกิดเอาน้ำมันไปเติมผมว่ามันไม่ก็ไม่หายหรอกต้องเปลี่ยนใหม่ คันนู้นนะครับที่ยกหัวอยู่อันนั้นเปลี่ยนปั๊ม power เลยนะครับ นะโอเคมาดูอีกคันหนึ่งนะครับว่าจะไม่ลงคันนี้แต่ว่าอยากให้ทำคลิปยาวๆนิดนึงนะครับคันนี้เป็น size mini รถเกรดนะเกรดเดอร์ size mini นะครับยางก็ประมาณยางพันเนาะ ยางเก้ายางพันประมาณนี้ size mini นะ size mini แต่เรื่องงานไม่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 ใช่มินิเลยนะครับ คือคันนี้มันมีคำว่าเกียร์มันค้างอยู่นะครับก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรอันนี้เดี๋ยวให้ ชุดใหญ่เขาจัดไปไฟกระพริบเลยนะครับความยากมันไม่ใช่อะไร แบบอะไรมาแบบง่ายๆนะบอกไว้ก่อนเนี่ย เกียร์เกียร์คันนี้มันอยู่ด้านนี้นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ เออ ก็หลายๆคันก็จะอยู่ด้านหน้านั่นแหละเออแต่ว่ามันจะอยู่ด้านล่างอันนี้มันสวมกันกับตูดตูดเครื่องเลยท้ายเครื่องเลยนะครับปกติเนี่ย เครื่องมันก็จะ มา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 ใยกับไอหัวหมูแล้วก็จะลงเกียร์ก็จะอยู่ด้านล่างอันนี้มันต่อตูดกันเลยนะครับแล้วทีนี้เกียร์มันอยู่ตรงนี้นี่ แล้วช่องว่างแค่นิ้วเดียวเนี่ยมันจะถอดออกลำบากนะครับ ต้องถอดฝาต้องถอดฝาตรงนี้ออกมาก่อน แล้วด้วยความที่มันเป็นเหล็กนะครับไม่รู้จะต้องได้ถอดอะไรบ้างนะครับ เออคันนี้จอดนานที่สุดแล้วตั้งแต่ที่เอารถมา มาดูแลนี่ก็ประมาณอันนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับงานนี้ก็งานเร่งอยู่เหมือนกัน มาดูความพิเศษของรถรถเกรดเดอร์รุ่นเล็กๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็น Cat แหละเพราะร้อยสี่สิบ H นะครับน่าจะเป็น Cat รุ่นเล็กนะครับยางประมาณยางพัน ประมาณนี้ size mini นะครับ size mini แหมถ้ามีสักคันนี่เกรดนาเป็นอะไรนะเป็นสนามฟุตบอลได้เลยสบายนะครับ เอออันนี้ก็ยังออกมาไม่ได้เพราะด้วยความที่มันแคบนะครับดูดิ แล้วก็เตี้ยแคบขนาดกดลงแล้วนะเนี่ย อืมขนาดกดให้มันลอยมันก็ยังได้แค่นี้ประมาณนี้แหละ เออแล้วก็มีทำเบรกเนี่ยทำเบรก เบรกรถเกรดนะครับ เบรกรถเกรดนี่ก็ โอ้ บอกไปก่อนนะ ถ้ามันไม่ได้ใช้มานาน มันมีอย่างอื่นที่ติดอุดตันตามท่อเยอะมากจริงๆบอกไว้ก่อนเลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะรุ่นนี้น่าจะเก่ามาก แต่ถ้าไม่เก่ามากขนาดรุ่นเฟืองคันนู้นคันนู้นจะเก่ากว่าอันนั้นก็แคทเหมือนกันแต่นั้นเมื่อก่อนจะเป็นฟันเฟืองนะครับแต่ด้วยความที่เขาดัดแปลงเป็นไฮดรอลิกหมด มันก็เลยดูเหมือนแบบคล้ายๆรุ่นนี้แหละแต่นั้นจะหนักกว่าใหญ่กว่านะครับผมเอออันนี้ size mini ซอยแบบหมู่บ้านอ่ะเออสบายอันเนี้ยจริง ง่ายๆเลยซอยในหมู่บ้านแคบๆนะครับในที่เทศบาลพวก เอ่อคันเล็กๆเข้าได้ง่ายๆเลยนะครับอันนี้รออะไรอย่างเดียว รออะไรนะครับนี่ที่มองไม่เห็นเครื่องเครื่องวางอยู่นู่น กองนู่นยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่ยังไม่ได้ทำการจัดการเรื่องอะไรเลย นะครับ ส่วนคันนู้น คันนู้นเปลี่ยนคานใหม่นะครับ เปลี่ยนคานใหม่ พอดีคานเก่ามันมันหลวมนะครับคานเก่ามันหลวม เสื้อเสื้อมันละหลวมแต่ทีนี้ ด้วยความน่าจะไม่ได้พอกเพราะว่าโรงกลึงน่าจะไม่ได้ทำให้เพราะว่าถ้าพอกไปแล้วมันอาจจะมีปัญหาเรื่องศูนย์ สักอย่างหนึ่งอะไรฮะก็เลยแบบ ซื้อคานใหม่เลยแต่ก็ปรึกษากันอยู่ว่าจะใช้คานอะไรดีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะซื้ออะไรมาให้ผมก็เลยว่าเอาเอาที่มันโอเคกับรถด้วยเพราะรถคันนี้มันเป็นหัวยาวเนาะถ้าใส่คานจัมโบ้มันก็กว้างเออมันจะกว้างล้อมันอาจจะโผล่มา มันก็ดูไม่งามดูไม่สวยด้วยประมาณนี้ นะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ผมพูดแค่นี้แหละ เจ็บคอ <laughs> คลิปหน้าว่ากันใหม่ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรจะบอกนำเสนองานที่เข้ามานะครับผมก็ไม่มีอะไรมากอย่าลืมกด คอมเมนต์ให้กันด้วยนะฮะเหงาช่วงนี้เหงาไม่มีไม่ไม่มีใครคอมเมนต์ให้เลยเหงามากนะฮะอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย